เฮ้ย
แรงมาก
เอาเมื่อกี้ได้อะไรไปเอาคืนมา
คิดว่าจะเอาไปใช้เอาไปขายครับ
ใช่ครับไม่มีกระเป๋าใช้เลย สนุกดีครับผมมาจากกรุงเทพเลย
โอ้
โอ้
ได้อะไรครับวันนี้
ได้ 90K ครับ
ของแจกใช่ไหมพี่
เป็นของแจกครับ
ไปไหนเนี่ย
ประมาณพันกว่าบาทครับอันนี้
โอ้จะแจกหนักขนาดนี้เหรอ
นะครับอันนี้ก็เป็นคอลเลคชันพิเศษด้วยนะ
อ๋อ
ถือไม่บอก
เอาอุปกรณ์มาด้วย
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
โอเคครับพี่วันนี้งานเป็นไงบ้างครับงานตัวนี้
ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามแบดมินตัน BBW บางแสนนะครับ ก็วันนี้จัดงานนะครับ MM Festival นะครับร่วมกับ Victor Thailand นะครับในการจัดนะครับ Product Demonstration นะครับให้กับลูกค้าที่นะครับลงทะเบียนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะครับ ก็คือในงานนะครับมีไม้ท็อปนะครับทุกรุ่นให้ลองนะครับมีลูกแบดนะครับนวัตกรรมใหม่ NCS นะครับรวมถึงตัว Master ACE นะครับที่เป็นขนห่านพรีเมียมตัวท็อปนะครับให้ลองในงานด้วยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับผ่านร้าน MM แบดมินตันเข้ามานะครับวันนี้เท่านั้นเลยนะครับ Exclusive มากๆครับ
ในการมาร่วมเนี่ยของรางวัลเยอะแยะเลย
โอ้ของรางวัลเยอะมากเลยครับวันนี้ก็มีแจกทั้งแบบว่าเสื้อผ้ากระเป๋านะครับ
โอ้
accessory ต่างๆนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวไงไปดูในงานนะพี่นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
Come on <laughs> เดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่งพอดีเมื่อกี้ไปเทียบผิดอยากจะรู้ว่าอันนี้เทียบเป็นแชมป์หนึ่งกับ NCS 2 อันนี้นะเพราะอันนั้นมันหลุดไอ้ Master 8อ่ะมันหลุดโลกเกินไปเดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้นกันก่อนนะอันนี้ NCS นะอันนี้แชมป์หนึ่งเลือกอันไหนเอาอันนั้น ไอ้ที่กูลูก2อันน่ะกูอยากจะรู้ไง โอเคก็ยังชั่วอย่างน้อยยังแยกกันอยู่อันนี้แชมป์หนึ่ง Master 8 NCS พวกก็ยังแชมป์หนึ่งเยอะกว่าเหรอวะเนี่ยที่ต่อแถวนั้นรู้ไหมเนี่ยในแชมป์หนึ่งนะ โอเคนะ อันนี้ขนประดิษฐ์ขนคาร์บอนนะขนโฟมอ่ะ NCS อ่ะ ยังหักใช่ไหมอ๋อโอเคมาเดี๋ยวจะ กิจกรรมครับเดี๋ยวจะมาเสิร์ฟลงกล่องอ่ะ ไปหยิบไม้ที่ต้องการมาได้เลยครับว่าอยากลองไม้ตัวไหนเอาเดี๋ยวลองเลือกไม้ที่ต้องการเลยครับผม
พี่ตูมครับวันนี้ในงานเป็นไงบ้าง
ร้อนสัตว์
คนมาเยอะไหม
เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมีตาไหม
ไม่มาแม่งเลยคนที่บอกไม่มาแม่งแล้ว
อันนี้เดี๋ยวจะให้ลองทดสอบเสิร์ฟนะครับมีโอกาสแค่คนละ1ครั้งเท่านั้นนะ1ครั้งเสิร์ฟ1ทีปุ๊บถ้าลง มีของรางวัลให้ไม่ลง เลือกของดีก่อนก็ได้แล้วลูกแบตเตรียมยังเตรียมเดี๋ยวต่อแถวคนละ1ครั้งนะครับใครพร้อมใจใครเตรียมพร้อมเริ่มก่อนเลย มีเดี๋ยวคิดดีๆนะทีเดียวนะ ไม่มีลอง ลองข้างลองได้แต่ห้ามลงกอง
อันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพีทครับ
อ๋ออันนี้คิดไงมาครับเนี่ย
ก็ น่าสนใจครับ กิจกรรมน่าสนใจ
แล้วไอ้ที่เขาเนี่ยจะไอ้โยนลูกเนี่ยคิดว่าจะทำได้ไหม
100%ครับ
กลัว
ออก
ผมรบกวนบอกคนอื่นหน่อยที่จะมาในงานครั้งต่อไป
ก็ อยากให้ลองมาร่วมกิจกรรมที่จัดโดยวิกเตอร์ดีๆนะครับเพราะว่ากิจกรรม
อ้าวใครใจพร้อมมาก่อนเลยนะ
รอให้ลองไม้ใหม่ด้วยที่เราไม่เคยลองไม่มีในประเทศมาก่อน
ให้เวลา
ก็อยากให้มาลองกัน
ถึงแค่ 25นะครับ 2:25ปุ๊บคุณต้องมาเลยนะซ้อมแค่นั้นนะ มึงก็เนอะ เฮ้ย สตาร์ทไม่ทับ มารับรางวัลเลยครับผม มารับรางวัลเลยครับ
อันนี้ในรางวัล
แต่คนละครั้ง
มีความมั่นใจ 100%
อ่ะ <laughs> เดินไป
ยังเหรอ
ก่อนแล้วก็ได้เลย
แต่ไม่ได้ฟุกใช่ไหมครับอันนี้ได้อะไรกลับไปครับ
ได้เสื้อ
อ๋อได้เสื้อกลับไปโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ไป
เอาจนได้นะ
โอ้โห สักแป๊บหนึ่ง
กิจกรรมดีๆครับ อยากให้มาร่วมกัน
ได้อะไรกลับไปวันนี้
ได้ ผ้าเช็ดหน้าครับ
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้คนเมื่อกี้ได้เสื้อ
เฮ้ย
โอเค
ไอ้ทาน มารับรางวัลนะครับผม
เป็นไงครับพี่ได้อะไรกลับไปครับวันนี้
ใครคนสุดท้ายว่ากี่รอบแล้ววะเนี่ย
โอ้แล้วจะมาอีกไหมถ้ามีอีก
ใครลง
มาเพราะวิกเตอร์เลย
ไป ถึงแค่
อย่าคิดนานอย่าคิดนาน
30 นะ
อันนี้ได้อะไรกลับไปครับ
ได้กิ๊กครับ รัดข้อมือที่รัดข้อมือครับ
แล้วจะมาอีกไหม
ไม่ครับ
ถ้ามีอีก
ช่วยดูหน่อย
โอเคครับผมขอบคุณครับ ช่วยเลยพี่
ได้สักที กี่รอบ
ได้ถุงเท้าวิกเตอร์
ครับวิกเตอร์
ครับ
ได้สักที
มันเหลืออะไรเนี่ย
คนสุดท้ายได้ไหมครับ
ไม่ผมอยากได้ถุงเท้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่มีแรงดูดซึมซับ
จะมาอีกไหม
มีก็มาครับ
มีก็มา
มา
โอ้
เราครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
อันนี้ได้
ได้ถุงเท้าครับ
อันนี้เลือกเอง
เลือกเองเลยครับ
แล้วนานไหมกว่าจะตีลง
อ่ะ เดี๋ยวนี้รางวัลพิเศษรางวัลใหญ่กว่าเดิม
โอเคเดี๋ยว
โอ้โห
สะดวกไหม อันนี้เลือก
อ่ะของรางวัลนะครับ
อะไร
เสิร์ฟโฟร์แฮนด์ ของรางวัลถ้าได้
กระเป๋าเลยนะนี่เป็นคอลเลกชันงานแข่งซูเปอร์มันครับนะ
มีแล้วมีกี่ใบ
ของแจกใช่ไหมพี่
เป็นของแจก ประมาณพันกว่าบาทครับอันนี้
โอ้จะแจกหนักขนาดนี้เหรอ
นะครับอันนี้ก็เป็นคอลเลกชันพิเศษด้วยนะ
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ยพี่ไปนู่น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย ไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ยไอ้สตาฟกูไอ้เวนมาเก็บแทนเขาสตาฟมานี่
ไปต่อแถวเฉย
มึงมานี่เลยไอ้คู่มึงนี่ ฮะ มาเก็บลูกให้เขา
เฮ้ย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 โอ้ย
เฮ้ย
ลูกหยุดลูกหยุด
เฮ้ย พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องเนี่ย พี่ไปเสิร์ฟ
เฮ้ย
อ่ะดูสิเอา <laughs> เฮ้ย
ได้ไหม
เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับวันนี้
อ่า
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อยครับ
สัมภาษณ์คนได้รางวัลใหญ่เลยครับ
โอเค
พี่ตูนสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอาไม่นึง
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้
คิดว่าจะเอาไปใช้เอาไปขายครับ
ใช้ครับไม่มีกระเป๋าใช้เลย
โอเคมางานนี้เป็นไงสนุก
สนุกดีครับผมมาจากกรุงเทพเลย
โอ้ จริงเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวกลับกรุงเทพต่อแล้ว
โอเคขอบคุณมากที่มาร่วมครับ มีเมื่อกี้ใครไม่ได้รางวัลกูเห็นนั่นแหละ <laughs> มาคนนึงอ่ะสู้นักนะอ่ะมา
นักสู้เล่นนักสู้
เป็นไงครับ ตีนะครับ
เดี๋ยวขอรบกวนเอาโทรศัพท์มาสแกนหน่อยใช่ไหมต้องโทรศัพท์สแกนนะ
หนักเอาเรื่องอ่ะ
เดี๋ยวขอไม้คืนด้วยครับพี่
เหมือนนกมิตาเลยอะ เหมือนอุ้มมิตาเมื่อคืนกวาดบ้านอะ
เดี๋ยวไม้ ส่ง feedback หน่อย จ้ะ ไม่มีการสปอร์ต เฮ้ย
แรงมาก
เอาเมื่อกี้ได้อะไรไปเอาคืนมา เมื่อกี้น้องเขาได้อะไรไปบ้างวะ โอ้ยไถคืน ยังไม่บอกว่าอะไรเดี๋ยวหยิบสุ่มก็หยิบคนละใบอ่ะเดี๋ยวเรียงกันเข้ามาตั้งแต่ฝั่งนี้เลยครับเนี่ยฝั่งนี้ใครหยิบไปใบนึงครับอย่าดูอย่าดูอย่าดูเฮ้ย <laughs> หยิบใบไหนหยิบได้ใบนั้นเลย โอเค <laughs> โอเคครบนะครับ ก็ตามนั้นเลยครับมีสิทธิ์แลกซื้อที่ร้าน MM Badminton Shop นะครับส่วนลดเท่าที่จับได้มันจะมีรุ่นไม้ด้วยครับรุ่นไม้ว่าอะไร
ตรงเปล่า
รุ่นไม้
<laughs> แลกกัน
เป็นไงครับได้อะไรครับนี้
ได้ 90K ครับ
มันยังไงมันถูกใจเราไหม
ถูกใจมากเลยครับ
อันนี้ถูกใจมากเลย
ใช่ครับแต่ถ้าเปลี่ยนไปสัก 100% แล้วจะ
ระยะกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
อันนี้ได้ 10%
เขาน่าจะล็อกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ มันล็อกกดมาแล้ว
ได้ส่วนลดเยอะไหมครับ
5% ครับ
5% นั้น10
อันนั้น 10
คือแลกกัน
แลกกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวใบเนี้ยก็เก็บไว้นะครับถ้าใครอยากใช้ก็ใช้ก็ไปใช้ที่ร้านได้เลยนะครับก็ เวลาก็ไม่ได้จำกัดอะไรก็ใช้ก็จะมาคืนที่ร้านเดี๋ยวทางร้านก็
จนกว่าไม้จะหมดนะ
จนกว่าไม้จะหมดจะไม่มีขายนั่นแหละครับแต่ใครที่ได้ไอ้ 10% ของ 90K Metallic ไปก็ถือว่าอันนั้นคือเด็ดที่สุดละ
อันนั้นก็คือยังนะครับก็ของมาก็นะครับเอามาใช้
เอาใบนั้นมายื่นได้ครับ โอเค วันนี้ก็ตอนนี้อ่ะมีอะไรพูด ปิดท้าย
วันนี้จริงๆก็ประมาณนี้ครับจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบว่ามาจอยกันในวันนี้นะครับก็มีโอกาสก็น่าจะนะครับมาเจอกันอีกได้ นะครับก็วันนี้ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดอะไรประการใดก็นะครับขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับไว้ก็มาจอยกันอีกแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวถ้าใครยังเหลือเวลาประมาณ15-13 นาทีก็ยังไม่พอใจก็
อยากตีอะไร
ลองได้ครับ3คอร์ดนี้เหมือนเดิม
ครับพี่วันนี้งานเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะคะ มีให้ลองไม้หลาย หลายรูปแบบเลยค่ะ สนุกมากมันมากเลยค่ะ
ถ้ามีอีกจะมาไหมครับ
มาแน่นอนค่ะยังไงก็มาค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอเคครับพี่วันนี้เป็นไงงานวันนี้
ก็ สนุกตื่นเต้นดี
ได้ลองมาเยอะไหมครับ
ก็ลองไปประมาณสัก 4-5 ตัว
เป็นไงบ้างโอเค
โอเคอยู่ตัวนึงเลย
ที่ชอบเลย
สีส้มๆนะส้มๆส้มๆส้มๆ
ส้มๆนะ
metallic
เอานะ
ตัวเนี้ยถือว่าโอเคนะ
โอเคคือชอบเลย
ชอบ
ของวิกเตอร์เขาโดนใจ
ใช่ ใช่
มันอารมณ์แบบไหนพี่
อารมณ์เหรอมันก็ ดีดดีนะคุมหน้าไม้ control ดี ก้านรู้สึกว่ามันคืนตัวเร็วๆนะหนักตก ลูกมีพลัง
คือมางานนี้คุ้ม
ก็คุ้มนะ
<laughs>
ศรีราชานี่
อ๋ออยู่ชา
อยู่ศรีราชา
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเคอันนี้มาจากไหนครับ
มาจากชลบุรีนี่แหละครับบางแสนตรงนี้เองครับใกล้ๆ
อ๋ออยู่แถวนี้ บางแคใกล้ๆฮะเป็นไงครับงานวันนี้
ครับ วันนี้รู้สึกว่าสนุกมากครับกิจกรรมเยอะแล้วก็ของแจกรางวัลก็เยอะครับผม
ได้ลองไม้อะไรไหมครับ
ครบทุกไม้ครับ
เป็นมีแบบประทับใจบ้างไหม
90K Metallic
อ๋อนี่คือชอบเลยแล้วได้รางวัลอะไรไหมครับวันนี้
ใช่ครับ นี่นะครับเสื้อ
<laughs> ได้เสื้อ
ครับ
เดี๋ยวก็มาอีกเนาะ
ใช่ครับถ้ามีจัดใกล้ๆนี้ก็ไปหมดเลยครับ
ถ้ามีอีก โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ